โอ้มาเทาทั้งหมดเลย 1 2 3 4 5 6แสดงว่ามีคันหนึ่งลงไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปถามทางทีมงานกันว่า อ๋อคันที่เข้าไปเป็นสีขาวขาวมุกคันเดียว คันนี้เป็นตัว ZP นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา คันที่ลงไปก็จะเป็นตัวเกรด Z เฮ้ย X Series คันนี้ของใคร มีเจ้าของไหมจะไม่มีเจ้าของจะได้ขอเพราะว่าลูกค้าเราจองมาแล้ว 740,000 บาทนะครับเป็นคันเดียวกับของลูกค้าที่อยู่เกาหลีใต้เดี๋ยวทีนี้ก็คือจะเขาเรียกว่ายังไง มี คุณพ่อนะครับมารับ SDA LDA สรุปแล้วมีสีขาวที่ต่างพวกอยู่คันเดียว อันนี้ลงหมดเลยไหมครับ
ครับผม
อ๋อเมื่อกี้เข้าทางไหนประตูหน้าเหรอครับอ๋อ
ถ้ามันมีตัวใหญ่หมดมันเข้าไม่ได้
อ๋อแต่ว่าอันนี้คือมันมีตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กตัวใหญ่มีสองอัน
อ๋อครับครับครับ
ถ้าตัวใหญ่หมดครับ
ถ้าตัวใหญ่หมดเลยเข้าไม่ได้อ๋อจะได้แจ้งเขา เพราะว่าไอ้ตัวสาย โทรศัพท์ก็เดี๋ยวไปยื่นเรื่องแล้วครับรอเขาขยับขึ้นให้
ถ้าขยับเนี่ยแค่นี้ก็เข้าได้หมด
เข้าได้หมดใช่ไหมครับ
แค่ศอกเดียว
เพราะว่าจะให้เขาขึ้นประมาณสักอีกเมตรหนึ่งหรือ2 เมตรประมาณนี้
นั่นแหละครับเข้าได้อันนี้เวลาเราเข้ามันต้องค่อยๆเบียดอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ค่อยๆชิดซ้ายค่อยๆเบียด
ค่อยๆนั่นเอาแต่ว่าถ้าสมมติขยับสายขึ้นได้ก็เราก็พุ่งเข้าได้ปกติเลยไม่ต้องชะลอ
ต้องเข้ามาประจำ
อ๋อครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
แต่ถ้าตัวใหญ่ก็ไม่กล้าเข้าหรอก
อ๋อครับ ก็สอบถามทางทีมงานนั่นคือสายเคเบิลอ่ะมัน เขาเรียกว่ามัน เฉียดๆนะแต่ว่าถ้าเป็นรถถ้าเป็นตัวใหญ่หมดเหมือนหมายถึงว่าไอ้ตัวยกสูง4ประตูนะไอ้นี่เขาจะเรียกตัวใหญ่แต่คันนี้เขาจะเรียกตัวเล็กนะครับถ้าเป็นตัวใหญ่หมดเนี่ยมันเข้าไม่ได้เพราะว่าความสูงมันจะเพิ่มขึ้นแต่เนี้ยมันมีตัวเล็กอยู่แถวล่างด้วย ที่จะลงนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวสปีดสีเทาแลมโบเรายังไม่แน่ใจว่าเป็นของใครแต่ว่าจะต้องถามทางสต็อกก่อน
ไกลมากครับจากโอ้ยกว่าจะเดินไปถึง
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเที่ยวที่แล้วไอ้ตัวใหญ่มันน่าจะเยอะเกินแล้วมันเข้าไม่ได้
ครับ
ก็เลยจอดข้างหน้า
ส่วนมากผมก็ลง
ครับผม
เข้ามาไม่ได้
มิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่น เดี๋ยวเราไปถาม ลงไปละลงไปละ เดี๋ยวจะมีออกบินแต่ง สองคันได้ออกบินแต่งไว้สองคัน ตัวใหญ่จะลงแล้วนะทุกคนตัวใหญ่จะลงแล้ว เขาดูตรงไหนนะ7โหลด8โหลด ไอ้นี่หางแดงไหมหางแดงเนี่ย อันนี้เขาดูตรงไหนครับว่าเป็นไอ้ตัว7โหลด8โหลดอะไรอย่างนี้นะ
อ๋ออันนี้มันใส่ได้7 คันครับ
7คัน
ครับถ้า8 คันนี่จะใส่ข้างหน้ามีอีกคันหนึ่ง
อ๋อ
แต่มันจะยาวกว่านี้อีกนู้นถึงนู้นอีก
อ๋อแต่คันนี้คือ7สูงสุดคือ7
แปดครับ
อ๋อ8สูงสุดคือ8
แต่นี่ก็ใส่ได้แต่มัน ใส่ได้รถเก๋ง
อ๋อ คันนี้สูงสุดคือ8แต่ว่าถ้าเป็นปิกอัพจะใส่ได้7
แล้วแต่มันจะใส่ได้ข้างหน้าอีกคันหนึ่ง
ไม่ตรงนี้
ไอ้แม่มันน่ะ
แม่
นี่ได้อีกสอง
ตรงนี้2
ครับข้างบนอีกสอง
ข้างบน2
ครับอันนี้ก็สองสอง
อ๋อครับอ๋อฟังแม่4ลูก4
ใช่
ฟิลเดี๋ยวมีแต่ง2คันนะสวัสดีครับผม เดี๋ยวมีแต่ง2คัน อุ๊ย แล้วก็ค่อยยกอันนี้ขึ้นไหม โอ้ตรงล้อพอดี รุ่นนี้แล้วลูกค้ารอสีบอลเงินนะทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับสำหรับเจ้าตัว ZT แต่ว่าก็ยังไม่มาเลย อู้เท่มาก ปื๊ดไปแล้ว ก็ยังเหลือเจ้าตัว Z นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา เอาลงเร็วมากเลยตั้งแต่มาจอดรถเนี่ยเราถ่ายวิดีโอกันยังไม่ถึง8นาทีเลย มาทั้งหมด7คันเทาแลมโบเนี่ย6แล้วก็มีหลุดมานะครับลูกหลงก็คือเจ้าตัวใหญ่ที่มันเป็นสีขาวมุกโดโรไมต์เกรด Z เนี่ยมีหลุดมาคันเดียว อ๋อคันนี้ต่อที่พนัสนี่เคยเห็นอู่เขาแล้วนะก็เข้าพนัสวิ่งเข้าเส้นชลบุรีครับ เดี๋ยววันหลังผ่านอู่เขาจะถ่ายให้ดู โอ้ใช้ยางแพงนะยางมิชลิน ก็จะเป็นตัว SDA นะครับเราไม่แน่ใจว่าเป็น 1.9 หรือว่า 3.0 สีเทาแลมโบก็กำลังจะลงมานะ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัว LDA นะครับ LDA เป็น 1.9 ชัวร์ๆเพราะว่าเขาไม่มี 3.0 มาให้เลือก ลงแล้วน้องจะลงแล้วน้องจะลงแล้วโอ้โหกระลองกองแกงกระลองกองแกง อีกหนึ่งคัน โอ้แน่นอนแน่นอนอ่ะไปทำงานก่อน